สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้นะคะตุ๊กจะมารีวิวที่ดินที่วังกระโจมนะคะจังหวัดนครนายกค่ะ ที่ดินที่เราเห็นอยู่เบื้องหน้านี้นะคะฝั่งขวานะคะเราจะแบ่งเป็นยี่สิบแปลงย่อยนะคะแบ่งเป็นแปลงละหนึ่งร้อยห้าสิบตารางวานะคะหน้ากว้างยี่สิบลึกสามสิบนะคะส่วนด้านซ้ายนะคะเราจะแบ่งเป็นแปลงละสองร้อยตารางวานะคะ กว้างยี่สิบลึกสี่สิบนะคะ นี่นะคะ แต่ละฝั่งนะคะเราจะแบ่งเป็นฝั่งละยี่สิบแปลงนะคะ และเรามีโปรโมชั่นพิเศษค่ะ เฉพาะ ลูกค้า ที่จองในวันที่สิบเอ็ดและสิบสองกรกฎาคมเท่านั้นนะคะวางดาวเพียง สามหมื่น บาทเท่านั้นนะคะหากท่านใดพลาด จะต้องวางเงิน ห้าหมื่น บาทขึ้นไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นหากท่านใดสนใจและชื่นชอบที่ดินแนวสวนเกษตรแบบนี้นะคะห้ามพลาดเลยค่ะสิบเอ็ดและสิบสองกรกฎาคมนี้เท่านั้นนะคะพบกันที่วังกระโจมจังหวัดนครนายกค่ะ และในวันที่แปด เก้า สิบกรกฎาคมนี้นะคะเราจะเปิดให้เข้าชมพื้นที่ได้นะคะและเปิดจองพร้อมกันนะคะในวันที่สิบเอ็ดและสิบสองกรกฎาคมนี้นะคะในราคาพิเศษสุดๆค่ะเสนอขายตารางวาละ สองพันห้าร้อย บาทถึง ห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะขนาดพื้นที่แต่ละแปลงนะคะพื้นที่หนึ่งร้อยห้าสิบตารางวาจำนวนยี่สิบแปลงนะคะกว้างยี่สิบคูณสามสิบนะคะและพื้นที่สองร้อยตารางวานะคะจำนวนยี่สิบแปลงค่ะกว้างยี่สิบลึกสี่สิบนะคะ เป็นที่ดินเงินผ่อนนะคะเงื่อนไขก็ง่ายมากๆเลยค่ะเพียงท่านเตรียมบัตรประชาชนนะคะและทะเบียนบ้านมานะคะพร้อมเงินดาว สามหมื่น บาทเท่านั้นค่ะผ่อนกันยาวๆเลยค่ะสามปีห้าปีค่ะ ที่ดินนะคะสวยมากๆเลยค่ะดินดีนะคะน้ำอุดมสมบูรณ์ค่ะมีน้ำตลอดทั้งปีเลยนะคะใกล้สถานที่ท่องเที่ยวมากมายค่ะอากาศก็ดีมากๆเลยค่ะการเดินทางก็สะดวกสบายนะคะห่างจากสำนักงานขนส่งนครนายกนะคะเพียงห้ากิโลเมตรค่ะห่างจากแยกสามสาวนะคะ ห้าจุดสี่ กิโลเมตรค่ะห่างจากสำนักงานที่ดินนครนายกนะคะ ห้าจุดเจ็ด กิโลเมตรค่ะห่างจากแยกจปลนะคะ สิบสอง กิโลเมตรค่ะห่างจากวัดหลวงพ่อปากแดงนะคะ สิบสอง กิโลเมตรค่ะ ห่างจากวัดเขาทุเรียนนะคะ สิบสี่ กิโลเมตรค่ะห่างจากอุทยานพระพิฆเนศนะคะ สิบห้า กิโลเมตรค่ะห่างจากอ่างเก็บน้ำห้วยปลือนะคะ ยี่สิบ กิโลเมตรค่ะ ห่างจากน้ำตกสาริกานะคะ ยี่สิบสอง กิโลเมตรค่ะห่างจากน้ำตกนางรองนะคะ ยี่สิบห้า กิโลเมตร